น่ามาเที่ยวนะครับ น่ามาเที่ยว เรือโอ้โหมีเรือลากด้วยนะครับ น้ำก็เยอะอยู่นะ นี่นะครับเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะครับ มาครั้งแรกเลยนะฮะ
จ้ามีขัวแม่เป้งจ้า
นี่
มีไข่นกไข่ปิ้งค่ะ
โอ้โหนี่มีของขายด้วย
ของโซกับมีถั่วต้ม
มีอะไรมั่งครับ
มีแม่เป้งมดแดงค่ะ
ฮะ
มีแม่เป้งมดแดงค่ะนี่ค่ะ
แม่เปียงมดแดงอะไรอ๋อ
นั่นเลยค่ะ กินได้ค่ะ
อันนี้คือพร้อมพร้อมกินเลย
สุกแล้วค่ะ ค่ะพร้อมกินเลย
อืม
นี่ค่ะ
แล้วเราจะสั่งอาหารทางนู้นยังไงครับเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวมีเมนูมาหาค่ะ
อันนี้ขายยังไง
เดี๋ยวเมนูถึงมาให้ค่ะ
อ๋อ
มันเห็นบบู
นะครับเขื่อนลำปาว
นนเมนูมาเมนูนเมนูมาเนี่ย
นี่ แล้วขายยังไงฮะนี่
หมกละห้าสิบบาทจ้า
โอ้แพงขนาดนั้นเลยเนี่ย ไม่เคยกินเลย
จ้า นี่คั่วต้มยี่สิบบาท บักบกก็ยี่สิบจ้า
อืมตัวมาอะไร
บูแล้วยัง
ขัวบักบกขัวใหม่ๆเด้อค่ะกรอบดีดี
แล้วยังล่ะ
อืม เอาเอานั่นแหละ เอาบกบกนั่นแหละ
พี่ต้องมีเงินบ่ล่ะสมมติมีเงิน
อันนั้น มีแต่แบงค์พันแหละ สแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค
ก็ไม่มีเงินสดเลย
ไม่เป้งเอาไหม
ไม่ไม่
เอาอย่างเดียวนี้ค่ะ บักบุก อัน